ขอให้ทุกท่านเจริญในธรรม วันนี้ผมจะมาแนะนำหรือมาเล่าประสบการณ์ในการนั่งสมาธิว่าทำอย่างไร เวลาเรานั่งสมาธิแล้วเราจะไม่หลับ ผมเนี่ยนะครับ เคยนั่งสมาธิแล้วหลับ นั่งทุกวันหลับทุกวันนั่งเช้าหลับเช้า นั่งเที่ยงหลับเที่ยง นั่งบ่ายหลับบ่าย นั่งกลางคืนหลับกลางคืน อยู่2 ปีนะครับ นั่งปุ๊บหลับปั๊บ นั่งปุ๊บหลับปั๊บ แก้ไขไม่ได้นะครับ จนได้คบกับครูบาอาจารย์ท่านหนึ่งนะครับ ชื่ออาจารย์ธงชัยนะครับ วัดภูเหล็กเปียกนะครับ อำเภอธาตุพนม ท่านได้แนะนำว่านะครับ สติเราอ่อนนะครับ เราไม่มีสตินะครับ ท่านเลยแนะนำว่า 15 วันนี้ไม่ให้นั่งสมาธิเลยนะครับ แต่ให้เราไปดูจิตตัวเอง ดูตัวเองนะครับว่าตั้งแต่ตื่นนอนเราทำอะไรนะครับ ตื่นมาปุ๊บนะครับ เราตื่นมาในรูปแบบไหน ตะแคงซ้าย ตะแคงขวานะครับ หรือนอนหงายนะครับ จากนั้นก็ลงจากเตียงนะครับ ว่าเอาเท้าไหนลง เข้าห้องน้ำก็รู้ตัวนะครับ แปรงฟันก็ต้องรู้ตัวนะครับ อาบน้ำถูสบู่สระผมให้รู้ตัวหมด จากนั้นใส่เสื้อผ้านะครับ ไปทำงานขับรถนะครับ ลงนามในหนังสืออ่านหนังสือเขียนหนังสือหรือพิมพ์งานต่างๆนะครับ หรือไปไร่ไปสวนก็ให้รู้ตัวว่าเราทำอะไรอยู่ครับ เกี่ยวหญ้าขุดดินถางดินใส่ปุ๋ยกรีดยาง ทุกทุกอย่างครับ เก็บผลไม้ก็ให้รู้ว่าเราเก็บผลไม้นะครับ ให้รู้ตัวทั้งวันนะครับ 15 วันนะครับ อาจารย์บอกให้ผมทำแบบนี้นะครับทำทั้งวันนะครับ ถึงเราจะหลงจะลืมไปบ้าง ก็กลับมาดูใหม่ มันเป็นปกติของจิตอยู่แล้วครับว่าเวลาเราให้อยู่กับเรา มันจะออกนะครับ เช่นเรากำลังอ่านหนังสืออยู่ปุ๊บนะครับ จิตก็พุ่งไปแล้วว่าเที่ยงจะกินข้าวกับอะไรนะครับ เย็นจะทานข้าวกับอะไร จะไปที่ไหนแบบนี้ ถ้าจิตหลุดแบบนี้นะครับ ก็ให้ดึงกลับคืนมานะครับ ว่าเรากำลังอ่านหนังสืออยู่นะ เรากำลังทำสวนอยู่นะครับ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ 15 วัน นะครับ พอครบ15วันนะครับผมก็กลับไปหา ท่านอาจารย์นะครับ ท่านอาจารย์ก็บอกว่า ให้เราไปนั่งสมาธิได้นะครับ โดยให้เรานะครับโดยให้ผมเนี่ยครับ ดูเทียน นะครับดูเทียนดูเปลวเทียน ดูให้จำเปลวเทียนแล้วก็ดับเปลวเทียนแล้วก็นั่งสมาธินะครับนั่งสมาธิ ก็ให้ กำหนดลมหายใจนะครับให้รู้ว่าตัวเองสงบหรือยัง เราจะรู้เองนะครับว่าเราสงบหรือไม่นะครับ พอเราสงบปุ๊บ เราก็ ระลึกถึงเทียนนะครับ หรือเรียกว่าโน้มแสงเทียนมานะครับให้เห็นใน จิตของเราครับในสายตาของเราขณะเราหลับตานะครับ ก็คิดอย่างนี้นะครับก็โน้มมานะครับจนกว่าจะเห็นเปลวเทียนนะครับ เมื่อเห็นเปลวเทียนนะครับ เราก็หน่วงองค์ฌานนะครับ เป็นการขอเข้าฌานที่หนึ่งนะครับหรือปฐมฌานว่า องค์ฌานห้าจงเกิดที่จิตของข้าพเจ้า นะครับ เราก็ระลึกถึงเปลวเทียนตรงนั้นมองเห็นตรงนั้นครับถึงแสงเทียนนะครับ ดูตรงนั้นนะครับไม่ต้องสงสัยนะครับอะไรจะเกิดขึ้นไม่ต้องสงสัยนะครับ ให้ดูตรงนั้นนะครับถ้าเปลวเทียนหายนะครับก็ไม่ต้องสงสัย ถ้าเกิดแสงก็ให้ดูแสงต่อ นะครับ ซึ่ง ตามที่ประสบการณ์ที่ผมทำนะครับวันแรกก็ไม่เกิดอะไรครับแต่จะไม่หลับ นะครับ ระลึกถึงเปลวเทียนก็จะไม่หลับ นะครับความสงบเราจะรู้เอง นะครับ นี่คือการแก้ปัญหาของการนั่งสมาธิแล้วหลับ นะครับ ท่านใดที่สนใจหรือจะไปปฏิบัติก็ เอาไปปฏิบัติได้นะครับซึ่งมันจะทำให้ท่านไม่ง่วงไม่หลับ ขณะนั่งสมาธินะครับ ส่วน คลิปต่อไปนะครับ เราจะ มาสอนนะครับมาแนะนำการนั่งสมาธินะครับว่า เราจะภาวนาอะไรหรือดูอะไร นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านที่มาดู เจริญในธรรม และก็ให้เห็นดวงตาเห็นธรรมทุกๆคนครับขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านครับสาธุ